วัสดีครับวันนี้ร้าน TD Probike นำเสนอรถเข้าใหม่นะครับ เป็น Thruxton เก้าร้อย ปี สิบห้า นะครับ ตัว oil cool รถเริ่มหายากนะครับ สภาพสวยๆนะครับ รถคันนี้เจ้าของ custom สีมาใหม่นะครับ ของแต่งจัดเต็มอยู่เหมือนกันนะครับ บังโคลนหน้าปีเนียม ชุดไฟตัดหมอกนะครับครับผมแฮนด์จับโช้คของ แอล เอส แอล นะครับ กระจกปลายแฮนด์แต่งนะครับ ไม่ใช่ของเดิมนะครับปลอกแฮนด์แต่ง นะครับ แข้งคงแข้งเครื่องสวยเลย คันนี้ทีเด็ดนะครับ เดี๋ยวดูกัน มีท่อมานะครับของ ดี แอนด์ ดี นะครับ โช้คหลังนะครับเป็น Öhlins นะครับ โช้คหลัง Öhlins ครับผม แล้วตัวนี้เป็นไฟเลี้ยวย่อส่วนนะครับครับผม แล้วก็ป้ายทะเบียนให้ไปเลยนะครับ เก้าหก นะครับ ดูท่อสวยเลย นะครับ ครับผม แข้งคงแข้งเครื่องสวย นะครับ ครับผม อ่ะ ดูเลขไมล์กันดีกว่าครับ เลขไมล์ไม่เยอะนะครับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่หมื่นกับสามร้อยสามสิบสองกิโลไมล์แท้นะครับ รถ service ศูนย์มานะครับ ครับผม ลองฟังเสียงเครื่องยนต์กันดูครับ ครับ คันนี้ทางร้าน TD Probike นำเสนอขายในราคานะครับ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ไปนะครับ สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ สอง ห้า หก หนึ่ง ห้า สาม หก TD Probike นอกจากเราขายนะครับ เรายังรับซื้อ bigbike ทั่วประเทศ ให้ราคาที่คุณพอใจนะครับ เช็คกันเข้ามาสาย Triumph ผมไม่เป็นสองรองใครเช่นกันครับ ขอบคุณมากนะครับ